ก็มีความปลอดภัยด้วยที่เขามีผนังกั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเวลาพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเดินทางค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ
พนักงานดูแลดีมาก คนพิการอะไรก็ดูแลดีเนาะมีลิฟต์มีอะไร ผู้สูงอายุก็ขึ้นลิฟต์ได้ดีมากครับรฟม.แล้วก็อยากให้มี รถไฟฟ้าเนี่ยเยอะๆ
ตรงเวลาทุกวันเลยอย่างเช่นผมมีเรียนคลาสตอนบ่ายโมงใช่ไหมผมก็ออกจากบ้านสักประมาณแบบ 11:45 แล้วมันก็จะถึงคณะประมาณแบบเที่ยง 45 ทุกวันเลยไม่ late เลยส่วนตัวผมชอบมากครับอันนี้
สมัยก่อนอะถ้าเราจะไปร้านร้านหนึ่งเนี้ยคิดไม่ออกว่าจะไปยังไงแบบรถยนต์หรือว่ายังไงดีแต่เดี๋ยวนี้คือ MRT ลงปุ๊บก็ถึงร้านเลยครับ
ก็รถไฟฟ้ามันค่อนข้างครอบคลุมจุดเชื่อมต่างๆของกรุงเทพเราจะต่อเรือหรือต่อรถก็สะดวกได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วครับเพราะปกติใช้รถด้วยแล้วก็แต่บางทีเวลาถ้าไปประชุมกับลูกค้ารีบๆก็จะเลือกไปรถไฟฟ้าแทนเพราะว่ามันไปได้ตรงเวลาแล้วรถไม่ติดอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์ชีวิตคนเมือง
ไปเรียนไป ทำงานแล้วก็ไปงานครับก็เดินทางได้ง่ายครับผม
ราคาที่คุ้มค่ากับความเร็วและการเดินทางครับ
รู้สึกปลอดภัยกับระบบของเขามากๆเลยค่ะทำให้หนูแบบไม่ต้องเป็นกังวลว่าหนูจะเกิดอุบัติเหตุในแบบระหว่างการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บริการดีแบบรักษาความสะอาดเปลี่ยนรถถ้าเดินทางเองก็สะดวกที่สุดแล้ว
เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันด้วยว่าแบบสถานีนี้ถึงสถานีนี้กี่บาทอะไรเงี้ยครับก็สามารถคำนวณได้เลยแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยมันแบบ ไม่ต้องไปเสี่ยงรถติดหรือว่าอะไรเงี้ยมลภาวะเราก็ไม่ต้องสูด PM 2.5 เข้าไปด้วยครับ
อยากให้ทุกคนมาใช้จะได้ลดมลภาวะเนาะ
อยากเชิญชวนทุกคนให้มาขึ้นรถไฟฟ้ากันเยอะๆนะคะ
อยากให้ทุกคนมาใช้กันเยอะนะครับ
ชวนทุกท่านมาใช้รถไฟฟ้าเยอะๆนะคะ